โอ้โอ้
โอ้
เรียบร้อยโอ้
โอ้ย
คือย่านแท้นี่
ทางบ่จิตนี่ ข่าวไล่เด้อ มีข่าวไล่มาแจ้งทางโดยสบายดีทาง
ปีไหน
นั่นเพิ่นว่าของเจ้านี่อาจจะไปบ่ได้เด้อว่าซั่นมันเตี้ย
บ่ได้เฮ้ยมาไปบ่ได้หมู่กับบ่เมื่อได้เฮ้ยเนาะ บ่อยู่เมื่อฟ้ากันได้เฮ้ยเนาะ
ได้อยู่เพราะว่ามัน นี่
แม่น่ะปลาบ่ปลาบ่
ทางเขาบ่แซน
โอ้งหมักขี้ห้อย
ทางเขาบ่แซนเฮ็ดจังไดนี่ ลงเบิ่ง เพราะหลายลีน้ำเนาะขึ้นแห้งอีหลี
โอ้ระวังเลย
เฮ้ยบ่จิตมันกลับบ่น่ะ ฮะ
เฮ็ดไปทางคนก็อยู่ถ่ายคลิปคือกัน
โอ้ พี่น้องเอ๋ยเนาะผม มันก็เต็มปึ้งอยู่พี่น้องเอ๋ยเนาะผม
นี่แหละระบาด เออเอารถมาใกล้เนาะ
ทางบ่เสเรา ลงไปเบิ่งก่อนว่าซั่นพี่น้องเอ๋ย
ได้อยู่ น้ำมันและไหลแห้ง
แล้วรถไถพุ่นได้จากไปนะบ่แซนเอ้ยมาเด้อ
เต็มล่างรถ
ได้อยู่วิทย์อยู่วิทย์อยู่
เอาพี่น้องเนาะจังใดก็ขอกราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ สู่คนทุกคนแล้วก็พ่อแม่พี่น้อง FC
นี่พี่น้องเนาะ
ทาง
พี่น้องเอ๋ยเนาะ
ฝั่งลาวฝั่งไทยรวมต่างประเทศ
ทางว่าสิเดินทางไปหาป้าออดพี่น้องเอ๋ยว่า
รถไถเพิ่นอยากไปได้อบ่แซน
ไปเนาะ ก็ถือว่าธรรมดาอยู่คันว่านี่กับพี่น้องเอ้ย คันว่านะมันบ่เป็นหนองตะลุกเนาะ
แต่ว่า
ว่าน้ำมันเป็นหนองตะลุกหน่อยหนึงเด้
เหตุการณ์พี่น้องนะผม ก็เต็มปึ้งอยู่เนาะข้ามบ่ได้บ่ดูจังไดพี่น้องเอ้ย
รถไถแล้วไปได้บ่
ได้อยู่วิทย์อยู่กว้างอยู่
พ่วงบ่
ได้อยู่ได้อยู่
บ่ว่าเรียนว่ารถไถเพิ่นข้าวอยากไป
ได้บ่
ได้อยู่ เอาบัดนี้รถเต็มตึ้ง ไหนเนาะได้ไปอยู่บ่นี่เนาะ
อ๋อรอใหญ่แท้เนาะ
แต่ว่าเมื่อเว้นเนาะแม่นได้ไปหาทางสาวใบป้าออดมื้อนี้
แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
รุ่นเบิ่งพี่น้องเนาะสิขวบน้ำได้หรือบ่เอ้ากลับแล้วเฮ้ย เอา
เพิ่นขี่มาเบิ่งนี่
เอา ห่วยบึด
ไปโอ้โอ้
เอาสลามไปพร้อมเจ้าคือต่างหมู่แท้
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
รุ่นใจร้อน
จังไดบาดที่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เพียงหัวเขาเนาะ
ถือว่าซ้ำมือเขาแต่ว่าสูงกว่ามือเขามาแต่มันทางขาดเนี่ย
โอ้ยกลายว่าสูงอะเนาะโอ้ ล่มอะเนาะ
ไหนเอารถใหญ่นี่
นี่
ย่านนะข่อยรถใหญ่จริงๆ ใช้รถไถแล้วคือจึ้งเลยนะ
เจอนี่มาแล้ว
โอ้เรามาบ่ได้
ไหนนะวะ มาบ่เพราะว่าบ่เซนตันแล้ว
มาแล้วมาแล้ว โหดโหดพี่น้องเนาะ โหดพากันลงไปยืนนั่นเลยแล้วบาดเนี่ย
คุยกันแล้วบัดนี้อาจจะได้ยีเนาะ
วิทย์อยู่บ่วิทย์อยู่บ่ โตวิโก้หัวยาวคือด้านสบายดอกนี่เนาะบ่ต้องย่านน้ำ
รถจอดได้อยู่ดอกคันนั้นไปบ่ได้
เนาะ <laughs> ย่านคันทั้งหลังกันแหล้ว
รถเฮาสูงอยู่เด้เนาะมันบ่คิดแล้วสิไปบ่ได้
ไปไปลุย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  <laughs>
ขี่มาบอกหมู่เนาะว่า
เงิน
น้ำบ่ไหลปานไหลว่าจะไล่อยู่รถไถว่า โอ้บ่ตาขี่รถไถเพิ่นเด้อบ่ตาเนาะ
หนึ่งหัวใหญ่เนาะ
ตาเออ
คนเฮานี่
สามหมู่ปลาปูแล้วบัดนี้
เพียงหัวเข้าเนาะ
แม่น
เบิ่งไปแจ้งข่าวไล่เบาจิตก่อนเนาะ แจ้งข่าวได้เบาจิตในระหว่างเดินทางกลับบ้านเด้อพี่น้องเด้อทักทายสบายดีขอให้พี่น้อง FC กันอีกเทื่อนึง ถือว่าเป็นข่าวได้เนาะแจ้งทางเบาจิตก่อนพี่น้องเอ้ยทางเบาแสนนี่ได้อยู่เนาะแต่ว่าทางเบาจิตนี่ ข่าวไล่เด้อ
เดี๋ยวมาคอยสิได้บ่นะ
มีข่าวไล่มาแจ้งทางโดยสบายดีทาง
ดีไหน
นั่นเพิ่นว่าของเจ้านี่อาจจะไปบ่ได้เด้อว่าซั่น
ว่าเราเคย
มันเตี้ย
เอ้บ่ได้เอ้มาไปบ่ได้หมู่กับผมเมื่อได้เนาะ บ่อยู่เมื่อฟ้ากันได้เนาะ
ได้อยู่เพราะว่ามัน นี่เด้หมอจิต
บ่
เพียงหัวเข้าแต่ว่ามันเกิด
บ่ลูกพี่
พี่เด้พี่น้องเนาะ
โอ้ยเนาะเจ้าบอกไงเด้อ
ค่อย ค่อยๆไปนะค่อยๆเนิบๆไป ถ้าเอาไปแห้งนี่เรียบร้อยพอรถบ่เสียมันตัวสูงมันได้อยู่
ว่าเนาะ ลอยมือแล้วนี่เนาะ
มันก็บ่ถึงขั้นว่าร้อยมันรถเท่าน้ำหนักมันก็มีอยู่แล้วเนาะ
บ่ลอยบ่ ยันว่าลอยมือแล้ว
อ๋อมันบ่ขนาดรถจักรเพิ่นยังมาผู้ให้กูเฮือบ่คอวะ
เรียกไว้ก่อนบ่เนาะ
โอ้ย
ไอ้บ่เสียนดึงจ้องไว้ถ่า ญาติได้เนาะ
ทางง่ายแต่ว่าคันทางหลังยันจะไปบ่ได้หรอวะว่ามันเตี้ย
ว่าเนาะ
คันว่าคันหน้านี่ไปได้อยู่หรอวะ
ว่าเนาะ ก็บ่ได้แล้วก็เป็นนั่นน่ะ
โธ่
เอาเมื่อเด้อ
คอยเมื่อเด้อคอยเมื่อเด้อ เลิกแท้เด้อฮะ
ไปบ่ได้นอนกันได้เฮ้ย ต้าไปนะ
ฮะ
ไปต้าไปสำรวจแล้วนี่
พุ่นขี่รถไถข้ามแล้ว
ไงนั่นนี่
คอยไปเด้อคอยไปเด้อน้ำเลิกแท้ได้ ตัวมาเต็มอยู่นี่บาทนี่ ยากแล้วว่าจิตเจ้าบาทนี่เนาะคิดว่าแถวป่าเขาป่าน้ำขึ้นถึงเบิดได้พี่น้องเนาะ คันนี้นี่ได้อยู่อ้ายเราว่าแต่ว่าคันทั้งหลังเด้อว่าซั่น ปัญหาอยู่ได้เนาะ พอรถบ่จิตนี่ความสูงนี่สูงบ่ต่ำพี่น้องเนาะหัวเข่าฮอดแล้วบ่คำนี่ มายืนแทบมึงดูฮะ ยืนแทบมึงดู
มันอยากแห้งอยู่นะ
แทบมึงดูฮะ
เที่ยงเลย
ปอยับมานี่เท่า มายืนมึงดูประตูถึงประตูมันก็เรียบร้อยแล้วนี่
เนี่ยเนอะหักข่อยยังลงไม่ฮอดกลางได้เนี่ย
เรียบร้อยถึงประตู
มันมีบ่อหนึ่งที่ว่ามันลึก
เป็นคุมเด้
มันเป็นกลุ่มมันคือ มาแทนเพิ่นข้ามมาเรื่องแค่รถมาแทนเนี่ย
ได้
ได้อยู่ หากอยากเสี่ยงแน่ไหนนะ มัน ได้เรื่องหลายอยู่
อดเอาเนาะอดเอากันจักหน่อย
ได้ดีคือว่านะ ตั้งรัก เอาไว้ บ่ยากเลย
โปรดรถจักรก็พากันปิดกันอยู่ทึก
รถเขา เบา รถนัก ไปอยู่
แม่นแต่มันก็บ่ปิวดอก
อยู่หาคนมานั่งเนาะ
<laughs> เฮงดีพี่น้องเนาะเฮงดีฝน ถึงไหนเบาซาดี ทั้งหน้าคันนี้น่ะได้แต่ว่าคันข้างหลังรถบ่จิตน่ะบ่ได้ เพราะเพียงหัวเข่า
อยู่กับเขา จะได้เมื่อบ่ล่ะ
เฮ้น่ะ นี่ไง ดีแต่บ่แงงมานี่ โอ้ยเนาะ โอ้ คลองน้ำนี่นี่
ไหลลงไปหน้าคือ
รถไถคือเราไปได้สบายดอกเนาะ
ไปได้เยอะไป
<laughs> รถบ่เสียนี่สิได้อยู่พี่น้องเนาะ คือรถเขาเฒ่าพ่อเพิ่นไปได้สบายดอกอันนี้เนาะ คันนี้ได้คันนั้นบ่ได้ก็ซ้ำกันแหละเนาะบ่สาลีเนาะซ้ำบ่ว่าแล้วก็ซ้ำว่าไปบ่ได้คือเก่าได้พี่น้องอะ เนาะ มีแต่ว่าพยายามบ่ให้ลงไปข้างนั้นหลายได้บ่จิตเด้ย มันเป็นห้องไหน
สรุป
ได้อยู่ข้างนี่แต่ว่าข้างน่ะเนาะ
บ่ว่าง่ายก็บ่ต้องลงไป ไปกลางเลย
แล้วพังนี่นี่เป็นห้องไหนไปผู้เป็นคุ้มพี่น้องเนาะเบื้องนี่ตัวเท่านี้เบื้องนี้เป็นคุ้ม
เดี๋ยวมาที่ไหนที่มาเด้อระวังเด้อ โทรศัพท์ยัง
กระเจรถกระเจล่างเนาะ ล่างรถเฉยบาด
ไปได้อยู่บ่เลย ว่าเห็นรถไถก็จะไปอยู่บ่
ได้อยู่พอรถไถนะได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่รถไถไปอยู่เมื่อกี้นี่
ได้อยู่
รถอันไปได้บ่
แต่ว่า
คันหน้านี่อาจจะได้อยู่แต่ว่าคันหลัง
ได้อยู่เป็นหยัง
เห็นรถไถเห็นเขาไปอยู่ เมื่อกี้นี่นั่นแหละ
แต่รถจักรตันทางอยู่เนาะ
สิมื้อจังเจ้าสิมื้อจ้ะ
เห็นโน่
เมื่อเซนู
มื้อเช้านี่บ่ได้หลายดอก
โดย
เช้านี่บ่หลายแล้ว
มาเช้านี่บ่หลายเช้านี่
น่าก็ตกตื่นเว้นนี่เด้
มาแต่งานศพนี่บ่
บ่มาแต่เฮือนเสาเวียงเพิ่น
ได้
ไปช่วยเหลือเขาบ่
โดย
โอ้ไอ้ชื่อไหนเขาบ่เตียงผู้ใด
เสียงเพิ่นบ่ได้มา
โอ้เตียงบ่ได้มา
ไปมาไปจะมา
บ่แสน
ฮะ
งานเบ้าแสน
แสน
มาช่วยไปหมดชาวเวียง
มา
เวียงนี่เด้
ชาวเวียงบ้านนากระทิงนี่
สาว โดย สาวนางเนาะหมู่เรา
โอ้มาเสร็จคือว่า
มา โอ้ โอ้ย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 ผิวผิว โอ้ย
โอ้นะ
ได้อยู่ของเจ้าเลยพี่โก้ของเจ้าไม่ต้องย่านน้ำ
โย่ยังมาผิดทางนะ ว่าแล้วลุง ห้องเลยโย่
โอ้ยสบายดี
อย่างเงี้ยคือว่าเรา
เองไง
ยังจื่อน้องได้อยู่วะ
อยู่ได้ใจมาเล่นน้ำ
เลย
โอ้ยเนาะ
สบายดี
ยังก็
ไปช่วยอันก้อน หินซิวแล้วบ่ได้บ่เด่นนี่นะ
เพิ่นว่าครัวก็ไปกัน
บ่อยากเมื่อหน้าพุ่นอยากให้ไปช่ว้ยหินซิวเนี่ยเพราะว่ามันมีเท่านึง
โอ
บ้านหินซิวเพิ่นเป็นยังไงก็
แม่น เท่านึงมันบ่มีญาติพี่น้องแล้วเราอยู่ผู้เดียวเรา
แล้วชื่อยังไงก็
ลุงอุ่นตาอุ่นชื่ออะไรตาอุ่น
โอ้เดี๋ยวมื้อหน้าจะ
ประตูอุ่น
ถามหา
ลุงอุ่นแต่ว่าแม่ยิงเนี่ยเป็นเฮ็ดผู้ชาย
ลุงอุ่น
และเราบ่มีญาติบ่มีพี่น้องและเรามาอยู่นำพวกข่อยนี้
โอ
ข่อย้กับลูกหลานซื่อๆแต่ว่าญาติ
อยู่บ้านนาหินซิว
แม่บ้านเห็นซิวนี่นะเห็นซิว
โดย เคยไปอยู่พอเคยไปอยู่
นี่ เมื่อหน้าเมื่อไหนไปเบิ่งเด้อเราเฒ่าเลยนะ74 ปีแล้ว
โดยลุงอุ่นเนาะ
ลุงอุ่นว่าลุงอุ่นโลด
โดย
ลุงอุ่นใจชื่อเรา
โดย
ครับ
ไปโอเคพอ
ไปก่อนเด้อ
ได้ชุกรถช่วยบ่
เด้อ
ให้มาหลายคนเหมือนมาผู้เดียว
ได้บอกให้น้องขึ้นมาง่อยกับบ้านรถบ่
ให้กับว่า
โอ้ยเนาะ
เพราะอะไรมากะมา
บ่รถบ่จิตนี่ อาจจะไปบ่ได้ได้เพิ่นว่านะ
อันนี้ปะ
รถคันข้างหลังอาจจะไปบ่ได้
เพิ่นแก่ยังคู่กับตัวเตี้ยกันนะ
ตัวเตี้ยอยู่บัดมายังดีแต่เฮาบ่ลงมานี่คันยับลงมานี่มันเรียบร้อย
ไปได้อยู่
ขึ้น เอิ้นเพิ่นขึ้นน้ำแน่หั่น
ไปใช้
บ่ขึ้นให้รถมันนักนะเฮาสิไปหั่นนะ มา
บ่เอิ้นเพิ่นคนได้บ่ทะ
ตัวรถบ่จิตน่ะมีความเสี่ยงพี่น้องเอ้ยเนาะมันต่ำ
มันก็ปิดนี่
ป้ายังดีได้บ่เสียเด้เจ้าบ่ยับลง
ฮะ
เป็นห้องน้ำปิ
ทำไมจะ
บ่คำดีแข่งลงน่ะ
เห็นบ่จ้ะ
ขนาดรถไถเรายังอันนั้นเฮ้ย
บ่อะไรอยู่
โอ้เจ้าอย่าลงไปข้างนั้นเด้อพี่เชิงบอลบ่คำกับบอลนี่เพิ่นถ่ายคลิปพี่
มาทางครัวพี่บ่
ให้เพิ่นขึ้นหลายๆคนก่อนนี่ ให้เพิ่นขึ้นมาหลายๆคนเอิ้นเพิ่นเด้อ
เดี๋ยวบ่ต้าจัดการดอก
วิดีโอ
วิดีโอไป
ขึ้นรางรถขึ้นรางรถให้แน่ขึ้นรางรถให้แน่
หาเลยเด้อหาเลยเด้อ
หาขึ้นนั่งกับบ้านรถให้แน่เด้อ
ขึ้นกับบ้านรถให้แน่
ขึ้นกับบ้านรถให้แน่ว่ะ
ไป
ไปเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นขึ้น
เดี๋ยวไปเลย
เหยียบไปเลย
ไปเลยยันยังทำเลย
ฮะ
รถเขาก็ยังข้าม
พี่แล้วพี่แล้ว
เรียบร้อย พี่ไปเชิงอันเบียดมาเชิงทางบ่ค่ำพี่น้ำมันเป็นขุมเด้ นี่เชิงเล้ายางนี่
ไปขึ้น
เขาบอกไปแห้งกันยังเนาะ
แม่นค่อยๆยุ่ยๆ วุบ
มันหนักอยู่
นี่แหละรถบอจิตนี่บอนี่แหละ ค่อยๆเด้อยันป้ายรถเด้อเสียนเด้อ
แม่นๆเอาไปแห้งไฟจะรุดเนาะ
แม่นรถจักรคันนั้นนะ บอจิตบอกเรารถจักรของแน่คันน่ะ
ได้อยู่ได้อยู่ น้ำบ่แห้งน้ำมันนั่นอยู่ ได้อยู่นะ
ค่อยไปค่อยไป
เพราะว่าน้ำมันบ่แห้งเนาะ
แม่นเพราะว่ามันเป็นผักเด้
น้ำมันบ่แห้งปานใด
แห้งคำแห้งมาหลาย เพิ่นว่าฮะน้ำนะ
โอเค โอ้ถือว่าผ่านมัน
ไปเนี่ย
เหยียบกรุ๊บเราได้ทางหน้าน่ะ
ได้อยู่ มันบ่แห้งน้ำบ่ได้แห้งเด้
ได้อยู่ได้อยู่ว่าจีเลย
ได้อยู่ได้อยู่
ไปขึ้นน้ำกันได้
เดี๋ยวขอรถไปจอดข้างหน้าก่อน
ไปก่อนไป ไปก่อนเลยไปพุ่นก่อน
เนาะ
โอ้พี่จะเจือเนาะ
ไปวิทย์ไปคันหนึ่งยังอีกคันหนึ่งบาทนี่
จะไปไกล
ยังรถบ่จิตบาทนี่โอเคได้ละ
ไปบ้านนี้
ไป คันนั้นบาทนี่
ขับมาขับมาหน้าไม่ขิดเลยเนาะ
ไปบาทนี้
หน้าแดงขึ้นดังขึ้นแดงขึ้นนะทะเบียนนี่
นี่เด้ ย่าน
ย่านนี่เนาะ
ช่วยนะ
ฮะ ห่วยบ่
ทำใจแน่แน่ตัวเตี้ย มือสั่นหรือสั่นมื
มือจนชันได้นี่
อสั่นหรือสั่นมือนี่
ย่านนี่ย่านนี่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ขึ้นเลยแค่เฉย
โอ้ยได้อยู่ คิดพัดลมไม่ได้คิดแอร์เป็นยัง
ปิดพัดลมปิดแอร์ ป้าคิดเห็น ถามรถชี้คิดเห็นบ้านน้องตุ้ยรถบัดนี่ หมดได้แต่ว่าคำยังสิมาอีกได้หรอ น้ำยังสิมาแห้งอยู่ได้หรอวะ
ใช้อีกหนึ่งบ่ ใช้อีกหนึ่งใส่ก็ได้เนาะ
ครับ
ขับรถขับรถ
แต่เจ้าย่าง ก่อนเด้อ
ปัญหาแต่ต่ำแน่น้อยนึง
แต่ว่าขับมาขับมาหน้ามันถึง
น้ำกำลังสิมาโฮมเลย
เฮ้ยเข้าไปยัง
บ่จิตแล้วจนหน้าแดงเลยนะ ฟ้าทุก อุ้ย เพียงหัวเข้า บ่สลีพูดน้ำหนักได้ผมว่าเนาะ
เอาขึ้นไปขึ้นหลายคนเนี่ยนะ
เพราะว่ามันระบายนะหมดทันเนาะ เพราะมันระบายทันมีสิลงไว้อยู่หรอก
ทางอยู่เนาะน้ำนี่ บ่ คันมีอยู่บ่ได้ดอกบาท
มีปีงซักริกดงเลยเนาะ
วันพอที่มันมาแบบนี้
โอ้น้องโอกมาเพื่อนเห็นยาก แต่ว่าจะไปยับลงไหนได้ยังไงนะ
น้ำลงนี่เหรอ
เห็นป่ะ
เป็นมือกล้องดี
เอาเป็นมือกล้องเด้อ
จะบ้าป่ะ
กระบะ
มารถบอกข้ามก็ได้เอา
ไปไป ไป ได้อยู่
ปึ๊บ
เอา
เฮ้ยน่ะโอ้ยมุ้ยคนบ่จับเนาะ ปึ๊บ แท้ แสดงว่าขึ้นแล้วนี่
มาหน้าบ่
เลยมาหลินน้ำ
กันเป็นมือ
เจ้าจะพาข่อยล้มได้
น่าอยู่กลางเทียงเลยเนี่ย
แค่นี้เด็ดเถียงเนาะที่เทหัวโพนเนาะ ใช้ชะมูสองสามคนน่ะ
ประมาณนั้น
โอ้ยชวนขี่รถกูไปขี่เอ็มเนาะ
แล้วมากล้าคอกล้องแล้ววะ
ผมกล้าเขากล้อง
เลย
จับดีๆเด้อเจ้าเด้อ
เลย
ล่มนี่ข่อยล่มเลยนี่ ยุ่มเสือเลยพี่น้อง <laughs> เรามาในเป็นแก้เสือเลยนะ
รถไถเท่านั้นเจ้าเห็นบ่ประมาณ เกือบโอ้
รถจักรอันนี้เจ้าเห็นบ่รถจักรเพิ่นน่ะ
รถจักรเห็นอยู่รถไถก็มินย่ำแล้วไป
อุ้ย ข่อยว่าแล้ว
คุม เห็นว่าถ้าทำเนี่ยยังคือสิมาหลายเนาะ
แม่น้ำกำลังสิมาแห้งนะเพิ่นว่ามันสิมาแห้งช่วง ค่ำ
พักแล้วพักแล้ว เหยียบไปเลย
<laughs> อย่าไปเลย
นี่มันวัยรุ่นเลยเหยียบเลย
ไปทางกลางเด้อทางกลางเด้อ
ทั้งกลางเด้อ ห่วยห่วยห่วยบ่ตาเราลืมคุมไปจักนี่ โอ้
มีความใจเย็นย่าน
อุ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเปลี่ยนเลขบ่นี่
แม่นนะ ตกใจเด้อเนาะ
<laughs> บ่โดนตรวจเนาะ
คือว่า
ไม่ยังนะคือเปียกครับเปียกแน่แท้น่ะ
เนาะ
ตายเฮ้ยเนาะ ยากแล้วเฮ้ย เนาะ
มีแห้งแล้วเนาะ
มีแห้ง
โอ้ย
มีแห้งแล้วมีแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย
หยุมเสือหยุมแพ้กันนึกทึก
กล้องไทยนะ
เป็นญาติผู้โอ้
โอ้
โอ้
โอ้โอ้โอ้
โอ้
เรียบร้อยโอ้
โอ้ย เป็นญาติแท้นี่
อ๋อ
โอ้ ใจเราได้อีหลีดิ
โอ้ว่าเนาะ
อ๋อ น้ำไหลอ่ะ
เยอะหน่อยเดียว
เนาะ ยอมใจแล้วแหละก่อย มันดมก้นขันอีกเฮียงคักอีกนักหนะ แล้วตูนคุมรถเนาะเฮาหลีกคุมแล้วตูนคุม แน่นอนดีนี่
จริง แข็งแรงดีนี่ไม่ต้องคอย
แล้วโดดลงขุมมันเลย ขุมบอลเฮาหลีกนั่นเด้
เออ
บอลซักไม้มัน
คุมน่ะเนาะ
เพราะก็มันเป็นผักในมันก็เลยคาเนาะเป็นผักคอยอยู่
ฟ้าดีแต่บ่ท่าย
เราเหยียบแห้ง
ต้องอีกเร่งไปบ่ได้เนาะไปบ่ได้
คือแม่นจุ๊บก้นรถมา
ฮะ สนแม่นตุยก้นรถบ่จิตอีกแล้วกี่นี่
ไป
ยังอีกพี่บ่จิต
น้องเด้อ
ขอบใจขอบใจ
เย็นแล้ว
รถเจ้าพี่ได้กี่นี่นะ
ก็เลยแล้วจุ๊บก้นรถเจ้า
ไม่ใช่ว่า
ยังแค่นี้แหละ
เนาะ
โหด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  โอเคโอเค
เปิดลมขึ้นเริ่มหมดเลย
ปอโดนรถเรากินนี่อันตรายดีนี่
ทำไว้นึงได้น่ะ
เขายังเอาเกือบชุยรถบ่จี้แกกินนี่นะขึ้นมาเองนะ
เพราะมันคือขับดื้อบ่เป็นไปไวโพดคิดว่ารอดไปเนาะ
ไปจ้ะพี่น้องไอ้บาทที่นี่เดินทางกลับบัดนี้ถือว่า ผ่านพ้นจากขีดอันตรายเนาะ ปลอดภัยแล้วบาทที่นี่พี่น้องเอ้ยเอาล่ำลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อผิดพลาดกันใดขอโทษขออภัยนำเนาะเอาลาก่อนพี่น้อง กดหมากตรงเลงให้แน่จันบัดนี้ <laughs> เอาสำบายดีพี่น้องเอ้ย